กรณีผู้เสียชีวิตจากเหตุกราดยิงของเด็ก สิบสี่ เนี่ยนะคะมีผู้เสียชีวิตสองคนนะคะคนหนึ่งนักท่องเที่ยวชาวจีนอีกคนที่เป็นแรงงานชาวเมียนมาเนี่ยค่ะเมื่อวานนี้มีพิธีฌาปนกิจบรรยากาศเนี่ยเป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะคุณแม่ยังคงทำใจไม่ได้เอามือจับที่หัวใจตลอดเวลายังไม่พร้อมกับการสูญเสียครั้งนี้จริงๆค่ะ
ครับ
สร้างความเศร้าสลดให้กับครอบครัวและทางบริษัทเป็นอย่างมาก ที่ต้องเสียบุคลากรที่ดี น่าชื่นชม และเป็นอีกหนึ่งกำลังสำคัญของบริษัทไปอย่างไม่มีวันกลับ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทางบริษัทจะให้การช่วยเหลือเยียวยา และดูแลครอบครัวของพี่ตะวันให้ได้รับความสะดวกสบาย
เนี่ยแหละค่ะก็เป็นการกล่าวอำลาก่อนที่พิธีฌาปนกิจจะเริ่มขึ้นนะคะ
โอ้โห
นี่เป็นบรรยากาศนะคะดูพี่น้อง
ชาวเมียนมาฮะคุณนุ่น
ค่ะที่เป็นเพื่อนร่วมชาตินะคะกับผู้เสียชีวิตนะคะ
คุณตะวันเอาขออนุญาตพูดชื่อแล้วกันมากันเยอะมากเลยนะฮะเมื่อวานนี้
ค่ะ อืมใช่แล้วที่วัดผาสุกมณีจักรนะคะที่จังหวัดนนทบุรีค่ะก็เป็นพิธีฌาปนกิจนางสาวตะวันนะคะ ซึ่งเป็นผู้เสียชีวิตจากเหตุกราดยิงที่ห้างดังค่ะบรรยากาศเนี่ยเป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะทั้งญาติพี่น้องทั้งเพื่อนร่วมงานของคุณตะวันเนี่ยก็มาร่วมอาลัยเป็นครั้งสุดท้ายช่วงเวลาประมาณสัก สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะเจ้าหน้าที่วัดได้นำศพของนางสาวตะวันมาวนรอบเมรุ โดยคุณแม่ของผู้เสียชีวิตเนี่ยก็คือนางคินวิน มาเห็นหน้าลูกเป็นครั้งสุดท้ายร้องไห้แล้วก็บางช่วงเนี่ยต้องหิ้วปีกกันไปแบบนี้เพราะคุณแม่เป็นลมนะคะ คุณแม่เอามือจับที่หัวใจตลอดเวลาเพราะยังทำใจกับการสูญเสียอย่างกระทันหันแบบนี้ไม่ได้ค่ะ แล้วหลังจากนั้น นี่นะคะคุณแม่ต้องไปดมยาดมในรถตู้เลยหลังจากนั้นพิธีฌาปนกิจก็เริ่มขึ้นในเวลา สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีค่ะนี่มีเพื่อนๆนะคะก็มาร่วมไว้อาลัยวางดอกไม้จันทร์ที่หน้าโลงศพแบบนี้ เมื่อวานนี้เนี่ยทางพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้เดินทางมาร่วมพิธีนะคะแล้วก็มาให้กำลังใจคุณแม่และญาติญาติของนางสาวตะวันทางกระทรวงเนี่ยได้มอบเงินเยียวยาผู้เสียหาย ทางคดีอาญาซึ่งก็เป็นไปตามสิทธิ์ทางกฎหมายพรบค่าตอบแทนผู้เสียชีวิตนะคะและค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอาญาจำนวน สองแสน บาท ส่วนการช่วยเหลืออื่นๆเนี่ยยังอยู่ระหว่างการดำเนินการตามขั้นตอนค่ะ
เพราะว่าทางสยามพารากอนก็จะมีการ ชดเชยเยียวยาให้กับผู้ที่เสียชีวิตนะครับรายละห้าล้านบาทก็เงินเท่าไหร่ก็ไม่เพียงพอละฮะกับการจากไปของ
ลูกสาวนะคะ
ลูก นะของลูกสาวและรวมทั้งถ้าท่านผู้ชมได้ติดตามช่วงข่าวสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาพ่อของเด็กสิบสี่มีการไปเคารพศพทางคุณตะวันผู้เสียชีวิตนะฮะแม่ของคุณตะวันเองก็บอกว่า ไม่ถือโทษโกรธเคืองเพราะว่ารู้ว่าก็เจ็บปวดเหมือนกันที่ลูกชายวัยสิบสี่ของทางฝั่งคุณพ่อเป็นผู้ก่อเหตุนะครับผม